มาจ้าวันนี้ข่าวสวนหลังบ้านตอนเย็นนะคะ อัปเดต สวนผักหลังบ้านกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ ได้ต้นหอมผักชีมา ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็เราก็เสียดายนะคะ กว่าเราที่จะได้กิน เมนูที่ใส่ต้นหอมผักชีนี้ก็จนรอจนกว่าต้นหอมผักชีเนี่ยเหี่ยวไปข้างโนมังนะคะ เพราะนั้นซื้อแล้วก็รู้สึกว่าไม่คุ้มค่าเลยค่ะ ใช้ได้แค่ครั้งสองครั้งแล้วก็ต้องเหี่ยวแห้งไปอย่างนี้ ก็เลยคิดว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะ ก็คือปักชำต้นหอมผักชีกันดีกว่าค่ะ วิธีการก็คือกระตุ้นการเกิดรากใหม่โดยการตัดรากเดิมของเขาออกไปนะคะ แล้วก็ตัดปลายส่วนที่เป็นใบออกเพื่อใช้ในการปรุงอาหารนะคะ แล้วเราก็ ตัดให้มันเหลือประมาณสักหนึ่งข้อนิ้วนะคะ แล้วก็ปักลงไปในดินของเราที่เตรียมไว้เลยค่ะ ก็จะมีดินสามส่วนแกลบ กาบมะพร้าว หนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนค่ะ แล้วเราก็ปักชำกันเลยค่ะ แล้วเราค่อยมาดูกันนะคะว่าของที่เราปักชำไว้เนี่ยมันจะอยู่รอดหรือไม่นะคะ เราสามารถลดต้นทุนในการซื้อต้นหอมผักชีซึ่งเป็น อ่า วัตถุดิบในการปรุงอาหารที่จะช่วยให้อาหารของเราเนี่ยน่ากินในทุกๆเมนูนะคะไม่ว่าจะเป็นซุปหรือว่ายำอะไรก็ตามนะคะปลูกเองภายในลดต้นทุนไปได้หลายบาทเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมารอชมกันนะคะ